ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมอ่านปากใครทำเวลานานที่สุดคนนั้นแพ้ เริ่มกันเลย
เริ่มไป
มันอ้าปากดูพี่ สกายดูพี่มันอ้าปากกว้างงับคน น่ากลัว
แกต้องใช้
ไม่ใช่เป็นสัตว์เป็นสัตว์ มันอ้าปากกว้าง กินคนอยู่ในน้ำ
จิ้งจกแม่
มันจะกินคนอยู่ในน้ำ
แมวน้
กินคนกินคนกินคน อ้าปากกว้างๆมีหาง
ำคนน้
นอนชอบนอนมีหาง ชอบนอนมีหางอยู่ในน้ำอ้าปากอ้า <laughs> อ้าปากกว้าง
อะไรอ่ะ
แมว
ๆไม่ใช่มันอ้าปากอยู่ในน้ำเออ
ถูกต้อง
1 นาที 5 วินาที
โอเค
สกายต้องเต้นก่อนใช่ถูกต้องโอเค
หยุดเพลงดูนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเพลงนะ
โอ้โห
เอาแล้ว
ยากไหม
ยากไหม
โอเค
พี่โด
เริ่มยังไง
ยากไหม
ยัง
สกายต้องเดินหน้าไปนิดนึง
โอเค
โอเค พร้อมแล้ว เริ่ม
มันไต่กำแพงสกาย
แมงมุม
อ้าวใช่ไหมอ่ะ
ได้
3 วินาที 3.81
สกายทำไม
ได้ยินปะเนี่ย
ฮะ
ได้ยินเหรอ
เพลงยังไม่ทันได้ดังเลยอะ
เออยังไม่ล็อกสไต
หนูได้ยินว่าไต่ไต่
เอาเหรอ
อ๋อไต่ไต่
ฮะนี่
เอามาพร้อมนะ
ไหนดูนะคนนี้ไหมอ่ะ
ตัวอะไรวะ อ๋อ
โอเค พร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว เริ่ม
สกายกล่อง
เต้นด้วยสกายสกายต้องเต้นด้วย
กล่องจุ่มคิมอน ตัดกล่องจุ่มคิมอนที่พี่เนยได้ มีขนแหลมแหลม
ต้องเต้นด้วยนะสกายมีโจ้ย
กล่องจุ่มคิมอนที่สกายอยากได้อ่ะขาดไปอีกตัวนึงอ่ะ
ฟังกันไปสกายเห็นมันเราสกาย
เฮ้ยเสียงดังอ่ะ
มันต้องลุ้นไง
กล่องจุ่มคิมอนที่สกายขาดไปตัวนึงอ่ะที่เป็นสัตว์อ่ะตัวแหลมแหลมอ่ะ
เฮ้ยน้องต้องเต้น
มีขนแหลมแหลมมีขนแหลมแหลม
อะไรอ่ะ
เออที่ไม่ใช่หมา มีขนแหลมแหลมมันพองตัวได้ถ้าโดนไปแล้วมันจะเจ็บมากอ่ะ
มันเข็มอ่ะคนมันเข็ม
แมว
ไม่ใช่กล่องจุ่มคิมมอนที่เป็นสัตว์อ่ะ
ปลาปักเป้า
ที่ขาดไปตัวนึงอ่ะ
โอเค
อย่างน้อยแพ้โจ้เพราะโจ้ดูจากใน
นี่อันนี้แหละน้ำ
อันนี้น้ำ
อันนี้มันอัน
มีเอาเปลือกเอาเม็ดออกยัง
โอ้โห
ต้องไปเอาเม็ดออกก่อนนะ
ไม่ต้อง
จะกิน
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
กินทั้งลูกเหรอ
ทั้งลูกเลย
ทั้งลูก เออโอ้ย
โอ้ลูก
น้องป้อมค่ะ
อะไรนะ
พูดอะไรก็ไม่รู้นะ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ทำไมคายอ่ะ
มันจะติดคอ
ทำไมคายอ่ะ
ฝากกดติดตามช่องสกายฮากู Channel ด้วยค่ะ บ๊ายบา
บายบา
ย
ย
โอเค